สิบภาพลวงตา ใช่หรือมั่ว ชัวร์หรือไม่ มาดูกัน ภาพทั้งหมดนี้เป็นผลงานของ Rob Gonsalves ศิลปินชาวแคนาดา ผู้มีชื่อเสียงด้านภาพวาดลวงตา จะเป็นอย่างไรเมื่อภาพที่คุณเห็น อาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นเสมอไป เมื่อสะพานวิ่งไปบรรจบกับเส้นขอบฟ้า แล้วกลับกลายเป็นกองเรือขนาดใหญ่ที่ล่องอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ไม่รู้ว่าจะเห็นเป็นคนลอยอยู่บนฟ้า หรือดำอยู่ใต้น้ำดี แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยครับ เพราะเราจะสามารถเห็นได้ทั้งแนวชายฝั่งและแนวปะการังไปพร้อมๆกัน จะเป็นอย่างไรเมื่อนักปีนเขาที่กำลังเดินข้ามโขดหินในแม่น้ำอยู่นั้น อยู่ๆก็พบว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนยอดตึกที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอก แนวเชื่อมต่อของทิวต้นสนและใบเรือกำลังหลอกตาเราให้สับสน ว่าแท้จริงแล้วเป็นแนวป่าหรือมหาสมุทรกันแน่ จะเห็นว่ากอนชาฟได้หยิบเอาเรือใบมาเป็นแรงบันดาลใจในงานศิลปะของเขาเยอะมากนะครับ ภาพนี้ด้วยก็เช่นกัน นอกจากจะเห็นว่าพ่อที่กำลังเล่นว่าวอยู่กับลูกชายและลูกสาว เปลี่ยนมาเป็นเรือใบได้แล้ว หรือจากกลุ่มก้อนเมฆที่กลายมาเป็นเกลียวคลื่น เราก็ยังจะเห็นการเติบโตของครอบครัวนี้จากซ้ายมาขวาอีกด้วย ปีนรั้วหน้าบ้านก็ยังดูไม่หวาดเสียวเท่าไหร่ แต่ปีนไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าเด็กน้อยเหล่านี้กำลังเดินอยู่บนไม้กระดานแผ่นเล็กๆ ท่ามกลางเมืองใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือการเปรียบเปยไปด้วยในตัวนะครับว่าเด็กหนุ่มเสื้อแดงที่กำลังปีนรั้วบ้านอยู่นั้น หากตกลงมาคงจะไม่เจ็บเท่าไหร่เพราะมีหญ้านุ่มๆไว้รองรับนั่นเองครับ แต่หากเปรียบกับเด็กสาวที่อยู่บนไม้ เชื่อมต่อระหว่างระเบียงกับรั้ว แน่นอนว่าหากตกลงมาจะต้องเจ็บกว่ามาก เพราะความสูงที่แตกต่าง เช่นกับชีวิตในเมืองกับชีวิตในบ้านที่ความปลอดภัยมันช่างต่างกันเหลือเกิน เรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะที่สื่อความหมายได้ดีเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งภาพชื่อดังของกอนซาฟ ที่นำเอาภาพเพดานสูงของโบสถ์มาเชื่อมสายตาคนให้ค่อยๆกลายเป็นเส้นขอบฟ้าของเมืองที่คึกคัก และผนังของโบสถ์กลายเป็นแนวก้อนเมฆ เมื่อเรามองจากซ้ายไปขวา ภาพนี้กำลังบอกเราว่าให้มองให้ลึกกว่าสิ่งที่คุณเห็น เช่นเดียวกับการอ่านหนังสือ ถ้าได้ออกไปเห็นไปสัมผัสเองก็คงจะดีกว่า โดยเราจะเห็นว่าจากประตูทางเดิน เข้าห้องหนังสือ กลายเป็นหน้าหนังสือที่เปิดออก และกลายเป็นหน้าต่างในที่สุด และกองหนังสือต่างๆ กลายเป็นบันไดที่พาคนไปรู้จักกับสิ่งภายนอกนั่นเอง ถือเป็นอีกชิ้นงานที่ทรงพลังทีเดียว หญิงสาวคนนี้แท้จริงแล้วกำลังลอยอยู่ในน้ำหรืออวกาศกันแน่ ภาพนี้หลอกตาเราได้ถึงสามส่วน นั่นก็คือส่วนที่เป็นทิวป่า ส่วนที่เป็นท้องฟ้ายามค่ำคืน และส่วนที่เป็นเสมือนโลกกลมๆที่ลอยอยู่ด้านบนนั่นเอง ปิดท้ายด้วยภาพของเรือใบอีกครั้ง Gonsalves กำลังท้าทายเราว่า เรือใบที่เราเห็นนั้นกำลังลอยอยู่ในมหาสมุทรหรือว่าลอยอยู่บนท้องฟ้ากันแน่ และเขาก็ไม่ลืมที่จะเปลี่ยนให้เกลียวคลื่นกลายเป็นฝูงนกนางนวลที่บินวนอยู่รอบๆ